สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมารายงานการฝึกปฏิบัติงานภาคโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่าสัก ตำบลท่าสัก อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ระหว่างวันที่ 26 ธันวาคม 2565 ถึง 17 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ โดยมีสมาชิกดังสไลด์ค่ะ โครงสร้างองค์กรมีนางสมคิดทองประสานเป็นผอ.รพ.สต.ท่าสัก ข้อมูลแหล่งฝึก วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย ดังสไลด์ค่ะ อาณาเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับตำบลหาดสองแควอำเภอลอง ทิศใต้ติดกับตำบลบ้านดาราอำเภอพิชัย ทิศตะวันออกติดกับตำบลนายางอำเภอพิชัย ทิศใต้ติดกับอำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะ สภาพภูมิประเทศนะคะ ในตำบลท่าสักมีลักษณะภูมิประเทศแบ่งเป็น 4 ลักษณะ คือบริเวณที่ราบ ที่ราบลุ่มแม่น้ำ ที่ราบเชิงเขา และที่ดอน สภาพอากาศเป็นแบบมรสุม ในตำบลท่าสักประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และนับถือศาสนาพุทธ โดยมีประเพณีที่สำคัญเช่นการบายศรีสู่ขวัญค่ะ ในตำบลท่าสักนะคะ มีประชากรทั้งหมด 6,896 คน 10 หมู่บ้าน 2,228 หลังคาเรือน จากการวิเคราะห์พีระมิดประชากรนะคะ พบว่าเป็นรูปแบบที่ 4 declining ฐานพีระมิดแคบยอดค่อยๆแคบและตรงกลางพองออก ซึ่งแสดงถึงอัตราการเกิดและตายต่ำ ในขณะเดียวกันพบว่าค่าอายุมัธยฐานอยู่ที่ 57.58 ปี ซึ่งมากกว่า 29 แสดงว่าประชากรส่วนใหญ่กำลังเข้าสู่วัยชรา ดังนั้นรพ.สต.ท่าสักจึงมุ่งเน้นการส่งเสริมผู้สูงอายุเป็นหลักค่ะ 5 อันดับความชุกของโรคอันดับ 1 คือโรคความดันโลหิตสูงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และยังพบว่าโรคที่ยังเกินเกณฑ์มาตรฐานได้แก่โรคเบาหวานค่ะ 5 อันดับความชุกโรคไม่ติดต่อ อันดับ 1 คือโรคความดันโลหิตสูง มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และยังพบว่าโรคที่ยังเกินเกณฑ์มาตรฐานประกอบด้วยโรคเบาหวานค่ะ 5 อันดับโรคติดต่อ อันดับ 1 โรคอุจจาระร่วงมีแนวโน้มลดลงและต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน แต่ยังพบว่าโรคที่ยังเกินเกณฑ์มาตรฐานและเป็นปัญหาในพื้นที่ได้แก่โรคไข้เลือดออกค่ะ 5 อันดับสาเหตุการตาย อันดับ 1 โรคหัวใจล้มเหลว มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นและสูงกว่าเกณฑ์มาตรฐาน และยังพบว่าโรคที่ยังเกินเกณฑ์มาตรฐานและเป็นปัญหาในพื้นที่ได้แก่โรคปอดและถุงลมโป่งพองและการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ การวินิจฉัยชุมชน step ที่ 1 ขั้นดำเนินงาน ตารางดำเนินงานดังสไลด์ค่ะ step ที่ 2 ขั้นการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยพวกเรานะคะจะเก็บรวบรวมข้อมูลปฐมภูมิและทุติยภูมิค่ะ โดยปฐมภูมินะคะจะเป็นการเก็บแบบสอบถาม การสัมภาษณ์และการพัฒนาเครื่องมือ 7 ชิ้นค่ะ การเก็บข้อมูลทุติยภูมิจะเก็บโดยโปรแกรม JSCIS โปรแกรม HDC และสรุปรายงานประจำปี 2565 ของรพสต.ท่าสักค่ะ แผนที่เดินดินนะคะ ดังสไลด์เลยค่ะ แผนผังเครือญาตินะคะ พวกเราได้เขียนแผนผังเครือญาติของนายสุจินต์คำสอนนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ โครงสร้างองค์กรชุมชนนะคะ มีทั้งกลุ่มแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการนะคะ โดยกลุ่มที่ไม่เป็นทางการได้แก่กลุ่มถั่วเหลืองค่ะ ระบบสุขภาพนะคะ ระบบสุขภาพ ระบบแพทย์ชุมชนนะคะ ประกอบด้วยรพสต.ท่าสักแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านค่ะ ระบบแพทย์สมัยใหม่นะคะ ได้แก่รพสต.ท่าสักคลินิก โรงพยาบาลพิชัย และโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ระบบแพทย์พื้นบ้านได้แก่หมอน้ำมนต์และหมอเป่าค่ะ ปฏิทินชุมชนนะคะ ในช่วงที่พวกเราลงชุมชนลงฝึกปฏิบัติงานในชุมชนนะคะ จะตรงกับเทศกาลปีใหม่ค่ะ ประวัติศาสตร์ชุมชนนะคะ ในอดีตชุมชนบ้านวังมะแพทย์นะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นราษฎรจากหมู่บ้านวังสโมค่ะ แต่ว่าในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ทางญี่ปุ่นนะคะ ได้เข้ามาตั้งฐานทัพและทิ้งระเบิดเป็นจำนวนมากนะคะทำให้ชาวบ้านต้องอพยพออกจากหมู่บ้านนี้นะคะ และหลังสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ชาวบ้านก็ยังคงปักหลักปักฐานอยู่นะคะ ไม่ได้ย้ายไปไหน เพราะว่าในพื้นที่นี้นะคะเหมาะแก่การทำการเกษตรนะคะ และพ.ศ. 2527 นะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ ชาวบ้านได้ย้ายออกจากหมู่บ้าน6หมู่บ้านที่ 6 นะคะ ต่อมาได้แยกออกเป็นบ้านวังมะแพร่หมู่ 7 จนถึงปัจจุบันค่ะ บุคคลสำคัญนะคะ นายสุจินต์คำสอนในพ.ศ. 2551 เข้าร่วมกิจกรรมประกวดคุณตามโครงการเพื่อพระเกียรติค่ะ พ.ศ. 2558 นะคะ ได้ฝึกอบรมผู้นำการพัฒนาค่ะ พ.ศ. 2559 นะคะ ได้รับเกียรติบัตรนะคะ จากนิทรรศการประกวดคุ้มค่ะ step ที่ 3 ขั้นการแปลผลข้อมูลนะคะ สิทธิการรักษาพบว่าส่วนใหญ่ใช้สิทธิบัตรทองค่ะ น้ำนะคะ น้ำอุปโภคส่วนใหญ่ใช้น้ำประปา ซึ่งสัมพันธ์กับโรคอุจจาระร่วง น้ำบริโภคส่วนใหญ่ ดื่มน้ำบรรจุขวดหรือถังค่ะ สุขาภิบาลขยะส่วนใหญ่มีการแยกขยะ การกำจัดขยะส่วนใหญ่กำจัดขยะโดยการเผา ซึ่งสอดคล้องกับ โรคปอดและโรคปอดและโรคถุงลมโป่งพองและโรคระบบทางเดินหายใจค่ะ การบริโภคเกลือน้ำตาลและไขมันนะคะ พบว่าจะบริโภคเกลือน้อยกว่า 1 ช้อนชาต่อวัน บริโภคน้ำตาลน้อยกว่า 6 ช้อนชาต่อวัน และบริโภคไขมันน้อยกว่า 6 ช้อนชาต่อวันค่ะ ซึ่งเป็นไปตามตัวชี้วัดสัมพันธ์กับโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ พฤติกรรมการรับประทานอาหารสุกๆดิบๆนะคะ พบว่าส่วนใหญ่ไม่รับประทาน ซึ่งเป็นไปตามตัวชี้วัดสัมพันธ์กับโรคอุจจาระร่วงค่ะ ภาวะเครียดนะคะ ส่วนใหญ่ประชากรส่วนใหญ่อยู่มีภาวะเครียดต่ำค่ะ แต่ในขณะเดียวกันพบว่าเครียดปานกลางร้อยละ 2.8 และเครียดสูงร้อยละ 0.93 ค่ะ การดื่มสุราและสูบบุหรี่นะคะ พบว่าส่วนใหญ่ไม่ดื่มสุรา แต่ในขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีการดื่มสุราถึงร้อยละ 30.84 นะคะ และในส่วนของการสูบบุหรี่นะคะ มีการสูบบุหรี่ถึงร้อยละ 55.14 ซึ่งไม่เป็นไปตามเกณฑ์สัมพันธ์กับโรคความดันโลหิตสูง โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ พฤติกรรมการออกกำลังกายนะคะ พบว่าประชากรส่วนใหญ่ออกกำลังกายไม่สม่ำเสมอ ซึ่งไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดสัมพันธ์กับโรคความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจและหลอดเลือด และโรคหลอดเลือดสมองค่ะ การใช้สารเคมีในการทำการเกษตรนะคะ พบว่าประชากรส่วนใหญ่มีการใช้สารเคมีในการทำการเกษตรค่ะ ซึ่งไม่เป็นไปตามตัวชี้วัดค่ะ step ที่ 4 ขั้นการวิเคราะห์ข้อมูล จากการทำแบบสอบถามและวิเคราะห์ข้อมูลพบ 5 ปัญหาในชุมชนนะคะ 1. โรคความดันโลหิตสูง 2. โรคเบาหวาน 3. โรคหัวใจและหลอดเลือด 4. โรคหลอดเลือดสมอง และ 5 โรคไข้เลือดออกค่ะ และนำไปสู่ step ที่ 5 การจัดลำดับความสำคัญ ซึ่งกิจกรรมแรกนะคะ คือกิจกรรมที่เรียกว่าการทำประชาคมนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้พวกเราได้นำข้อมูลจากการวินิจฉัยชุมชนนะคะ มานำเสนอให้กับชาวบ้าน เพื่อให้ชาวบ้านนะคะ ได้เห็นถึงความรุนแรงของการเกิดโรคและสร้างความตระหนักแก่ชาวบ้านค่ะ กิจกรรมต่อไปคือกิจกรรมที่เรียกว่า priority setting หรือการจัดลำดับความสำคัญนะคะ พบว่าโรคที่เป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ ได้แก่โรคความดันโลหิตสูง ซึ่งมีค่าผลคูณสูงที่สุดถึง 192 คะแนนค่ะ จากนั้นนะคะ พวกเราได้นำโรคความดันโลหิตสูงมาวิเคราะห์ Web of Causation นะคะ พบว่าการดื่มสุราสัมพันธ์กับโรคความดันโลหิตสูง 0.43 เท่า การสูบบุหรี่ 0.08 เท่า ความเครียด 0.32 เท่า กินเค็ม 6.69 เท่า อายุมาก 0.26 เท่า และขาดการออกกำลังกาย 5.13 เท่าค่ะ ดังนั้นพวกเรานะคะจึงเห็นพ้องต้องกันว่าจะแก้ไขปัญหาโรคความดันโลหิตสูงด้วยการแก้ไขปัญหาในเรื่องขาดการออกกำลังกายค่ะ step ที่ 6 ขั้นดำเนินการนะคะ ค่ะพวกเรานะคะได้จัดทำโครงการเพิ่มความรู้คู่การออกกำลังกายห่างไกลโรคความดันโลหิตสูงค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายนะคะ มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของโรคความดันโลหิตสูง และให้กลุ่มเป้าหมายนะคะ สามารถออกกำลังกายได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะ คือประชากรกลุ่มเสี่ยง อายุ 35 ปีขึ้นไปในหมู่บ้านล้อมมะแพรก 1 หมู่ 7 ค่ะ ตัวชี้วัดนะคะ กลุ่มเป้าหมายมีความรู้ผ่านเกณฑ์การทดสอบการวัดความรู้80%ค่ะ ค่ะ ในรูปนะคะก็คือเป็นรูปกิจกรรมการทำนวัตกรรมก็คือยางยืดเพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะ ตารางเวลาการจัดกิจกรรมนะคะ ในช่วง 8 โมงถึง 8 โมงครึ่งนะคะ จะเป็นการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการค่ะ 9 โมงจะเป็นการวัดความรู้ก่อนเข้าอบรมนะคะ 9 โมง 15 ก็จะให้ความรู้ในเรื่องของไข้เลือดออกนะคะ โดยพยาบาลของรพสต.ท่าสักค่ะ ในช่วง 10 โมงนะคะ จะเป็นการให้ความรู้เรื่องโรคความดันโลหิตสูง และการปฏิบัติตัวตามหลัก 3 อ 22 ค่ะ 11:15 นะคะ จะเป็นการสาธิตการออกกำลังกายด้วยยางยืดเพื่อสุขภาพค่ะ 11:45 จะเป็นการวัดความรู้หลังอบรมนะคะ 11:55 นะคะ จะเป็นการกล่าวขอบคุณผู้เข้าร่วมและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและทำการปิดโครงการนะคะ ในช่วงเที่ยงนะคะ จะเป็นการมอบอุปกรณ์การทำนวัตกรรมนะคะ ให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านและอสม.ประจำหมู่บ้านค่ะ ค่ะนวัตกรรมของเรานะคะ คือยางยืดเพื่อสุขภาพ พวกเรานะคะได้จัดทำยางยืดเพื่อสุขภาพนะคะ เพื่อให้ชาวบ้านนะคะได้ออกกำลังกาย และ ยางยืดเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นการบริหารกล้ามเนื้อนะคะ ได้หลายส่วนและมีประโยชน์แก่กล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ ซึ่งยางยืดเนี่ยสามารถ หาได้ง่ายไม่จำเป็นว่าต้องมีราคาแพงนะคะ และสามารถประดิษฐ์ขึ้นมาได้เองค่ะ ค่ะท่าออกกำลังกายโดยใช้ยางยืดเพื่อสุขภาพนะคะ พวกเราได้จัดทำเป็น 6 ท่านะคะ ได้แก่ 1 ท่าชักดาบ 2 ท่าย่าลู่ลม 3 ท่าผีเสื้อขยับปีก 4 ท่าเหยียดเฉียดฟ้า 5 ท่าศอกตั้ง และ 6 ท่าหยิบธนูค่ะ ค่ะจากการทำโครงการนะคะ เราได้มีการประเมินผลความพึงพอใจนะคะ ซึ่งผลความพึงพอใจนะคะ อยู่ที่ระดับมากที่สุดค่ะ ถึง69%ค่ะ ความรู้ความเข้าใจก่อนและหลังเข้าร่วมโครงการนะคะ พบว่าหลังทำกิจกรรมนะคะ ชาวบ้านนะคะ มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ ถึง97%ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามตัวชี้วัดค่ะ ค่ะ และจากการวิเคราะห์ SWOT Analysis ของรพสต.ท่าสักนะคะ พบว่าบุคลากรมีความเข้าใจในบริบทของชุมชน มีการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการดำเนินงาน และได้รับงบประมาณที่เพียงพอและต่อเนื่องค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ก็พบว่ารพสต.ท่าสักทำงานเชิงรุกมากกว่าเชิงรับค่ะ และในเรื่องของงบประมาณนะคะ มีข้อจำกัดที่มาก แล้วก็มีความล่าช้าค่ะ ค่ะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ